สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกหม่องทุกบ่อน พบกับช่อง Sawai ฟรีสไตล์ มื้อนี้พาเลาะชมท่งบรรยากาศยามเย็นๆ ก่อนตะเว็นจะลับฟ้าเด้อพี่น้องป้องปาย ไปเบิ่งกันเลย ไปเบิ่งข้าวสวยๆ งามๆ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนายามแลง ขณะนี้กะ 18 นาฬิกากว่าๆ ตะเว็นตะวันตกดินเด้อพี่น้องป้องปาย 6 โมงแลงกว่าๆ แล้ว บรรยากาศยามเย็นๆ ที่ท่งนาข้าวงามๆ อีสานบ้านเฮา อีสานบ้านนา ทุ่งนาเขียวขจี เสียงเขียดจะนาน้อยฮ้องแอบแอบแอบ นกกระปูดตาแดงฮ้องปูดปูด เสียงนกตูมฮ้องตุ้มตุ้มทุ่งนา บรรยากาศดีแฮง สูดอากาศธรรมชาติ ธรรมชาติ ชมข้าวงามๆ กำลังแตกกกแตกกอ ถืกฝนมาอาทิตย์หนึ่ง ข้าวงามทุกหม่องปีนี้ ไปหม่องใดหม่องใดข้าวงามทุกหม่อง น้ำทั่วถึง น้ำจากฟ้าเทวดาหยอดลงมาให้ ข้าวเลยงามพี่น้องเอ๋ย พุ้นนะ พุ้นนะ ส่ำนี่บ่ห่างเด้อนี่เด้อ แตกกกแตกกอมันนี่จอดกันพอดี บรรยากาศยามแลงเย็นๆ อีสานบ้านเฮา อาหารการกินก็อยู่นี่ล่ะ ทางหลังนี่ป่าหน่อไม้ กินหน่อไม้แบบใด มันเกิดหรือยังบ่นี่ เขียดจะนาน้อยแอบแอบแอบ ผู้องลองก็ลองขึ้นมาฮ้องแอบแอบอยู่ คุ้มวิจารณาบ้านพี่น้องเอ๋ย เขาจะก่อนตกกล้าดำนา คือมื้อนี้หว่านเอาเรียบร้อย อาจจะค้างน้ำใส่ ใส่ปุ๋ย ใส่ฮอร์โมน พุ้นนะ ทุ่งนาสวยงาม ข้าวกำลังงามๆ พี่น้อง บรรยากาศยามแลงมื้อแลง ก่อนขี้ฟ้าก็มีแน่อยู่ ยังหัวเป็ดหัวหยังขาวๆ น่ะ หัวพญานาคบ่ ท้องฟ้าก็มืดๆ มัวๆ แหน่จักหน่อย แต่คิดว่าบ่น่าจะมีฝนสำหรับมื้อนี้ ฝนช่วงก็จะห่างๆ ไปจักหน่อย ตกต่อเนื่องมาเป็นอาทิตย์แล้ว จนน้ำท่วมน้ำล้นไฮ่นาหมดแล้ว บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา บ่วุ่นวาย อยู่ตามเถียงไฮ่เถียงนา สบายสบายชาวนาแล้ว ซุมข้าวก็สวยงามๆ บรรยากาศยามเย็นๆ ซุมข้าวงามๆ สวยๆ ฟังเสียงเขียดจะนา ฝั่งนี้ก็ป่าเห็ด เห็ดขม เห็ดยูคา เห็ดระโงก หน่อเพ็ก หน่อโจด ฝั่งพุ้นก็คงจะปลูกมัน หม่องเก่า ข้าวฝั่งนี้บ่ทันงามปานใด ยังห่างๆ อยู่ แต่ฝั่งนั้นงามแฮง ป่าเห็ดระโงกเก่าตัวแถวนี้ ป่ากุง ป่าฮัง บรรยากาศยามเย็นๆ ซุมข้าวกำลังงามๆ พี่น้องเอ๋ย กกหมากหว้า หมากหว้าชมพู น้ำหงโอโจะเอเจะ ข้าวนี่มันคือจั่งห่างๆ จักหน่อย แต่จักหน่อยแตกกอมานี่บ่ห่างเด้อพี่น้อง พอดีงามๆ เลย